นี่คุณ ถ้าคุณไม่ทักผมเนี่ย ก็ไม่มีใครว่าว่าคุณเสียมารยาทหรอกนะ
เออ ไม่ทักก็ได้
เฮ้ กว่าจะระบายเสร็จนะ ลูกบวชพอดีเว้ย
แกคิดจะมีลูกกับใครวะ
ไอ้บ้า มันเป็นคำเปรียบเทียบเว้ยเข้าใจป่ะ ว่ากว่าจะระบายเสร็จน่ะมันนาน
แกบอกมาให้ดีๆแกจะมีลูกกับใคร
เออ อยากมีลูกก็ได้เว้ย อยากมีลูกกับมิลินเว้ย พอใจไหมเออ อยากมากเลยเว้ยฮะ ฮะ แกตายไอ้ไอ้ไอ้สิงโต
โอ้ยฉันกะว่าจะโกรธแกสักสองวันซะหน่อย
โอ้
เสียฟอร์มหมดเลย
ย ฉุย อย่าหายโกรธฉันแล้วใช่ปะล่ะ
พ่อครับแต่นี่มันเรื่องเร่งด่วนนะพ่อ น้าลำไพหกล้ม ข้อเท้าแพง ยานวดในห้องพยาบาลก็หมดพอดีอีกฉันเลยรีบจะไปซื้อยาพ่อ
ไม่มีทางห้ามฉันได้หรอกไอ้คุณหนู
นี่ตกลงแกจะบอกฉันได้หรือยังเนี่ยว่าไอ้ธุระด่วนมากๆของแกเนี่ยมันเรื่องอะไรกันแน่ฮะ
อืมแกกำลังจะได้ช่วยให้ลูกคนหนึ่งได้แสดงความกตัญญูอย่างสูงสุดกับแม่บังเกิดเกล้า